สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ผมมีสูตร วิ่งล่างสองตัวนะครับสองสูตรมาฝากกันนะครับ จริงๆก็สรุปไปแล้วนะครับสำหรับสองตัวล่าง แต่วันนี้มีสูตรมาเพิ่มเติมให้นะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเราก็ ดูดูไว้หลายๆสูตรหลายๆชุดดูนะครับเผื่อ มีคู่ไหนตรงใจเราก็เลือกนะครับ เราก็เผื่อเผื่อไว้ เพราะว่าเราไม่ทราบว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเราก็ คิดค้นสูตรมา น่าสนใจแล้วก็มาฝากกันนะครับมาแบ่งปันกันเผื่อท่านใดชอบ จะนำไปใช้ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็อย่างที่บอกสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลัง สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้นนะครับ สำหรับสูตรสองตัว วิ่งล่างสองตัวนะครับสองสูตรถ้าเรามาจับคู่กันแล้วนะครับ มันก็ จะได้ บางงวดก็จะเจ็ดคู่ชุดนะครับบางงวดก็จะแปดคู่ชุดถ้ามีเบิ้ลก็จะเจ็ดคู่ชุด จับคู่ชุดแล้วก็จะเข้ามาตรงๆนะครับ ก็จะมีหนึ่งงวดหนึ่งงวดที่ สองสูตรออกตัวเดียวกันนะครับก็จับคู่ก็จะผิดก็จะมีหนึ่งงวดเดี๋ยวเรามาดูนะครับจากงวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับ เรามาดูสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งเส้นสีแดงก่อนนะครับ ตำแหน่งที่ใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักร้อยนะครับหลักร้อยบนบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยบนสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ งวดแรกนะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปด สิบแปดบวกแปดอีกนะครับเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปดอีกเป็นสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสามเป็นสามสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด สูตรนี้เพิ่มไปสามแต้มนะครับเป็นเจ็ดกับศูนย์ได้เจ็ดกับศูนย์ สูตรที่สองนะครับใช้หลักหน่วยบนนะครับบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอบวก บวกกันสองครั้งนี่ขอบวกรวมไว้ก่อนนะครับอย่างแปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับได้เลขหกอันนี้ก็แปดบวกแปด ได้สิบหกได้เลขหกเหมือนกันนะครับเราก็จะเอาหกบวกหกเลย หกบวกหกเป็นสิบสองนะครับ สิบสองมาบวกห้าเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด สูตรนี้ลดหนึ่งแต้มนะครับได้เลขเจ็ดให้ลดหนึ่งแต้มก็จะได้เจ็ดกับหก จับคู่กันนะครับก็จะได้เจ็ด เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก แล้วก็เจ็ด ศูนย์นะครับตัวกลับด้วยนะครับเจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์แล้วก็หก เจ็ด เจ็ดคู่ชุดนะครับเพราะว่าจับอีกหนึ่งคู่เป็นแปดก็จะเป็นตัวชนตัวเบิ้ลนะครับ ก็งวดนี้ก็จะได้เจ็ดคู่ชุด เรามาดูผลรางวัลที่ออกนะครับงวดถัดมาสิบหกมีนาคมนะครับออกห้า ศูนย์ สาม สี่ สี่ หก สองตัวล่างออกเจ็ด เจ็ด ก็จะมา คู่เจ็ด เจ็ดนะครับที่เข้ามา สูตรนี้ก็เข้ามา เจ็ด เจ็ด สูตรนี้ก็เลขเจ็ด งวดต่อมานะครับ อันนี้ขอบวก ไว้เลยนะครับสี่บวกสี่ได้แปดนะครับอันนี้หกบวกหกเป็นสิบสองได้เลขสองนะครับก็จะเป็น แปดบวกสองเป็นสิบนะครับสิบมาบวกสองเป็นสิบสองนะครับได้เลขสองสูตรนี้เพิ่มสามแต้มเป็นห้านะครับได้สองกับห้า สูตรที่สองนะครับหกบวกหกเป็นสิบสองได้เลขสองนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ได้เลขสี่ก็จะเป็นสองบวกสี่เป็นหก หกมาบวกหกเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง สองลดหนึ่งนะครับเหลือหนึ่งได้สองกับหนึ่งสูตรนี้จับคู่แล้วก็จะได้เจ็ดคู่ชุดนะครับก็จะมีสอง สอง สอง หนึ่ง ห้า สองนะครับห้า หนึ่ง แล้วก็สอง ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดถัดมาสิบหกพฤษภาคมออกศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า สองตัวล่างออกสอง สอง สอง สองนะครับก็จะมีคู่นี้ที่เข้ามานะครับ งวดที่สอง ผมดูต่องวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเส้นสีแดงหลักร้อยบวกกันสองครั้งหลักหน่วยบวกกันสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับห้าบวกห้าได้สิบก็คือเลขศูนย์ แล้วก็มาบวกสองนะครับได้เลขสอง สองเพิ่มสามเป็นห้าได้สองกับห้าสูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับได้เลขศูนย์ สองบวกสองเป็นสี่ได้เลขสี่ก็จะเป็นศูนย์บวกสี่บวกหนึ่งนะครับได้เลขห้า ห้าลดหนึ่งเหลือสี่ได้ห้ากับสี่สูตรที่สองนะครับจับคู่กันก็จะได้ สอง ห้า สอง สี่ แล้วก็ห้า ห้า ห้า สี่ ห้า สอง สี่ สอง สี่ ห้านะครับจับคู่กันแล้วก็ เจ็ดคู่ชุด เพราะว่ามีซ้ำกันนะครับมีเบิ้ลก็ จะได้เจ็ด ชุด ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดถัดมา หนึ่งมิถุนายนนะครับออก แปด สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ด สองตัวล่างออกสอง สี่ สูตรนี้มาที่เลขสองสูตรนี้มาที่เลขสี่ จับคู่ชุดมาที่คู่ชุดสอง สี่นะครับ งวดที่สาม เรามาดูต่องวดที่สี่นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบได้เลขศูนย์ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ได้เลขสี่ ก็จะเป็นศูนย์บวกสี่บวกสอง เป็นหก ได้เลขหกแล้วเพิ่มสามเป็นเก้าได้หกกับเก้าสูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดได้เลขแปดก็จะเป็นสี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ด ลดหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้เจ็ดกับหก จับคู่ชุดนะครับก็จะมี หก เจ็ด หก หก เก้า เจ็ด เก้า หกแล้วก็เจ็ด หก เจ็ด เก้า แล้วก็หก เก้า เจ็ดชุด เรามาดูผลรางวัลที่ออกนะครับงวดถัดมา สิบหกมิถุนายนนะครับออก ห้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ด สองตัวล่างออกหก สี่ งวดนี้นะครับออกตัวเดียวกันนะครับเข้าตัวเดียวกัน ทั้งสองสูตร สูตรนี้เข้าเลขหกสูตรนี้ก็เข้าเลขหก จับคู่ชุด ผิดนะครับงวดนี้ เพราะว่าสองสูตรมาตัวเดียวกัน เรามาดูต่องวดต่อมาครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเส้นสีแดงหลักร้อยบวกกันสองครั้งเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปดอันนี้หลักหน่วยคือเลขเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ได้เลขสี่นะครับเราก็จะ เป็นแปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองมาบวกแปดนะครับเป็นยี่สิบได้เลขศูนย์เพิ่มสามแต้มนะครับก็จะเป็นสามได้ศูนย์กับสาม สูตรที่สองนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ได้เลขสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับได้เลขแปดก็จะเป็นสี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองมาบวกหก เป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปดลดหนึ่งแต้มนะครับเหลือเจ็ดได้แปดกับเจ็ดสูตรที่สองจับคู่กัน ก็จะได้แปดคู่ชุดนะครับเพราะว่า สองสูตรไม่มีตัวชนกันนะครับ จับคู่ก็จะได้ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม แปด สาม เจ็ด แล้วก็แปด ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม แปดชุด เรามาดูผลรางวัลของงวดถัดมานะครับ หนึ่งกรกฎาคมนะครับออกสาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวล่างออกแปด สาม แปด สาม สูตรนี้มาที่เลขสามนะครับสูตรนี้มาที่เลขแปด คู่ชุดตัวที่มาก็คือคู่แปด สาม เรามาดูต่องวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับหลักร้อยคือเลขสอง สองบวกสองได้สี่ หลักหน่วยคือเลขแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกได้เลขหก ก็จะเป็นสี่บวกหกเป็นสิบ สิบมาบวกศูนย์ได้เลขศูนย์นะครับ ศูนย์เพิ่มสามนะครับได้เลขสาม ได้ศูนย์กับสามสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับได้เลขหก หลักหน่วยล่างคือเลขสาม สามบวกสามเป็นหก ก็จะเป็นหกบวกหกเป็นสิบสองนะครับสิบสองมาบวกสามเป็นสิบห้า ได้เลขห้าลดหนึ่งแต้มเหลือสี่นะครับได้ห้ากับสี่สูตรที่สองจับคู่กันก็จะได้ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ สาม ห้า สาม สี่ แล้วก็ห้า ศูนย์ ห้า สาม สี่ ศูนย์ สี่ สาม แปดชุด ผลรางวัลที่ออกนะครับสิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับออกแปด เจ็ด สาม สอง แปด หก สองตัวล่างออกห้า สาม สูตรที่หนึ่งมาที่เลขสามสูตรที่สองมาที่เลขห้า คู่ชุด ตัวที่เข้าตรงก็เป็น ห้า สาม ทีนี้เรามาดูของงวด ที่จะถึงนะครับคำนวณจากสิบหกกรกฎาคมนะครับเพื่อจะหาผลของงวดวันที่ หนึ่งนะครับ หนึ่งสิงหาคมนะครับงวดต่อไป สูตรที่หนึ่งนะครับ หลักร้อยบนนะครับบวกกันสองครั้งสองบวกสองเป็นสี่นะครับได้เลขสี่หลักหน่วยคือเลขหก หกบวกหกเป็นสิบสองได้เลขสองแล้วก็เรา มาบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับคือเลขห้า สี่บวกสองเป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง หนึ่งเพิ่มสามเป็นสี่นะครับได้หนึ่งกับสี่สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง หลักหน่วยบนนะครับบวกกันสองครั้งหกบวกหกเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง หลักหน่วยล่างคือเลขสาม สามบวกสามเป็นหก ก็จะเป็นหกบวกสองเป็นแปด แปดมาบวกหกเป็นสิบสี่ ได้เลขสี่ลดหนึ่งแต้มนะครับได้เลขสามได้สี่กับสามสูตรที่สองนะครับจับคู่กันนะครับ ก็จะเป็น อันนี้ไม่ปักหลักนะครับสูตร เป็นสูตรเลขวิ่ง จับคู่ก็จะได้หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 สาม แล้วก็สี่ หนึ่ง สี่ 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 เบิ้ลมีแล้วนะครับแล้วก็ไม่เอา แล้วก็จะเป็น สาม หนึ่ง สาม สี่ วันนี้ก็จะได้เจ็ดคู่ชุดนะครับก็จะมีหนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 สาม สี่ หนึ่ง สาม หนึ่งแล้วก็สาม สี่นะครับ จะมีคู่ไหนมาหรือไม่นะครับเป็นสูตรสองตัวล่างตรงนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็คิดค้นสูตรมาก็เอามาฝากกันนะครับ ถ้าดูในชุดนี้นะครับก็จะมี คู่ที่ไปตรงกับ ในชุดสรุปอยู่นะครับหนึ่งชุด อันนี้คือที่สรุปไว้นะครับ ถ้าสูตรนี้มา หรือว่าสูตรไหนจะมาท่านผู้ชมถูกใจอันไหนก็ลองเลือกดูนะครับชอบตัวไหน แต่ถ้าเรา เอามาเทียบกับที่ สรุปไว้นะครับก็จะมีคู่ สาม สี่นะครับที่ตรงกันนะครับแต่จะมาหรือไม่อันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับ ก็จะมีคู่สาม สี่ สี่ สามนะครับที่ตรงสาม สี่ อันนี้ที่ตรงกับชุดสรุปนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตาม สูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับหรือว่าสูตรไหนจะมา เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับสูตรก็คิดไปได้ หลากหลายรูปแบบหลายตัวเลข ย้อนกลับไปก็อาจจะได้ตรงกันเพราะว่าเขาคิดคำนวณย้อนหลังนะครับสูตรถ้าคิดไปแล้วไม่ตรงไม่ไม่ถูกก็ไม่เอามาเป็นสูตร แต่ที่สำคัญอนาคตนี่แหละครับว่ามันจะตรงกับสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่าอันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็ ไม่ว่าท่านจะซื้อตัวไหนก็ขอให้เป็นตัวเลขที่ถูกรางวัลแล้วกันนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมีสูตรมาลงให้อยู่เรื่อยๆ ก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี ร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ